สวัสดีครับ ผมเฮียหวัง Picasso นะครับ ตอนนี้ใกล้ปีใหม่ละนะครับ ผมก็มาขอพรสิ่งที่ดีๆนะนะให้แก่ เอฟ ซี ผมก็เลยนึกถึงวัดอนงคาราม ซึ่งเป็นจุดแรกที่ เราเริ่มคลิป แล้วผมมีรู้สึกว่าตั้งแต่นั้นมาเนี่ยในเรื่องของหลายๆอย่างเนี่ยมันมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาตลอดนะ ผมเลยนึกถึงวัดแห่งนี้อย่ามาพบกับรองเจ้าว่าเพื่อจะมาขอพรเพิ่มพลังให้ผมอีกครั้งหนึ่งนะข้างหลังนี้เป็นประตูแดง ซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยทำกฐินพระราชาก็ต้องขึ้นจากแม่น้ำเนี่ยมาผ่านประตูนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือว่าผมจะถือโอกาสเช่าพระวัตถุมงคลจากวัดเนี่ยของหลวงปู่ทับวัดอนงนะแจกร้อยแปดองค์เช่นกันนะเดี๋ยวเราไปดูกัน นมัสการหลวงพ่อมหาเมืองอินทร์นะวัดอนงคารามนะครับ
สาธุ สาธุ
วันนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะฮะก็ถือโอกาสที่มานมัสการท่าน ดีใจนะหลวงพ่อที่ที่เรามาปุดเปิดกูอีกครั้งนึงนะฮะหลวงพ่อ
เปิดศักราชใหม่เลยนะก็คิดว่าจะเก็บเป็นสมบัติวัดแล้วแต่ว่าก็เปิดให้บูชาอีกทีก็ได้รับการกระแสตอบรับดีมาก
ช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่หลวงพ่ออยากจะให้ท่านเนี่ยนะอวยพรปีใหม่ให้กับ เอฟ ซี ของเฮียหวัง Picasso นะครับ
ก็ในวาระดิถีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เจริญสุขเจริญพรเจริญกุศลคุณงามความดี จงมีแก่บรรดาญาติโยมทุกๆท่าน ที่ชมรายการนี้อยู่ก็ขอให้ญาติโยมทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ นะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในชีวิตสุขภาพกายใจสมบูรณ์ ที่สำคัญก็คือให้ญาติโยมทั้งหลาย จงอยู่ด้วยสติ จิตดวงใดมีสติ จิตดวงนั้นไม่มีกิเลส จิตดวงใดมีกิเลสจิตดวงนั้นไม่มีสติทำให้เรา รู้จัก ปิด รู้จักปล่อย รู้จักเพิ่ม รู้จักพอรู้จักปิดก็คือปิดหูปิดตาเสียบ้าง เลือกดูแต่สิ่งที่ดี ฟังแต่สิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ไม่เกิดโทษในภายหลังรู้จักปล่อยก็คือละวางไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนเกินไป จนทำให้ตัวเองเกิดความทุกข์มากมายรู้จักเพิ่ม ก็หมายถึงเพิ่มกุศลคุณงามความดีลงไปในจิตดวงนี้ ให้จิตดวงนี้คุ้นกับบุญคุ้นกับกุศลคุณงามความดีส่วนอันสุดท้ายก็คือ รู้จักพอ พอใจในสิ่งที่ตนมี ยินดีในสิ่งที่ตนเป็น สุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดขอความปรารถนาอันนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จสมมโนปณิธานจงทุกประการทุกท่านเทอญ
วันนี้ก็ถือโอกาสที่จะมาเช่าพระนะปิดตาหลวงปู่ทับนะจากหลวงพ่อร้อยแปดองค์เพื่อมาแจกให้กับ เอฟ ซี ในปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ การตอบรับคราวที่แล้วดีมากหลวงพ่อ แล้วคนได้เนี่ยคนบางคนก็ไม่ได้แล้วก็บ่นว่าเราแจกจริงครับป่าหลวงพ่อทำให้เรารู้สึกเรากากกระอ่วมว่าพุทธคุณของตรงนี้ยังไงครับหลวงพ่อ
เรื่องนี้ก็อยู่ในคำอวยพร
ค่ะ
ปีใหม่ที่ว่าไปเมื่อกี้ เมื่อเรามีสติ
ค่ะ
ประจำจิตเราแล้วเนี่ย มันจะทำให้เกิดการสำรวม รู้จักปิดก็คือ ปิดตาเสียบ้าง อย่าเสาะแสวงหาแต่สิ่งที่เป็นทุกข์แก่ตนเอง
พอปิดตา
ปิดตานี่ความหมายก็คือ อย่ามองในสิ่งที่มันเป็นกิเลสมาก ปรุงแต่งมากทำให้ตัวเองทุกข์ นี่คือที่มาของพระปิดตา
อืม
วัดอนงคาราม พระปิดตาชุดนี้ถึงเป็นโลหะ แต่เป็นโลหะผสมหลายอย่างเหมือนกันนะรุ่นนี้นะฮะที่ว่า ประสงค์เฮียหวังต้องการ
ครับ
บอกว่าจะ อยากจะแจกรุ่นนี้ในในในวันปีใหม่
จากเอฟซี ครับใครติดตามเฮียหวัง Picasso นะคอมเมนต์มาเยอะๆแล้วมาเที่ยววัดอนงอะไรสิ่งที่ดีๆก็ช่วยแสดงความคิดเห็นด้วยนะฮะเราจะแจกให้เลยนะร้อยแปดองค์และสิ่งสำคัญยิ่งก็มาเที่ยวพระอุโบสถเนี่ยนะวัดอนง
นั่น มาชมบุษบก
องค์พระประธานที่เล็กที่สุดในบรรดาวัดหลวงทั้งหมดนะฮะอยู่ในบุษบกสวยงามมากครับ
เล็กที่สุด ถ้าแวะไปในพระวิหารนี่ก็ จะได้เห็นพระพุทธจุลนาคซึ่ง
พระพุทธจุลนาค
ซึ่งมา
ครับ
มาวัดอนงปีสองสามเก้าสาม
สองสามเก้าสามเออ
มาจากสุโขทัยเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองสุโขทัยใหญ่มาก
หลวงพ่อครับเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปชมใหม่ที่พระ
ให้บูชา
ได้บูชาพระได้ไหมหลวงพ่อตรงนั้นมี
ให้บูชาพระ
รูปหล่อของ
รูปหล่อหลวงปู่
หลวงปู่ทับวัดอนงนะเอออันนี้ผมว่าศักดิ์สิทธิ์มากหลวงพ่อเดี๋ยวพาไปชมได้ไหมครับเชิญเลยครับหลวงพ่อเราเดินมาถึงห้องบูชาวัตถุมงคลของวัดอนงคารามนะฮะหลวงพ่อครับอันนี้คือ
ใครจะมาสักการะได้เลย ใช่ใช่ฮะได้เลยฮะได้เลย แค่นี้ภาพพิธี
อ๋อ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มหาพุทธาภิเษก
ย้อนยุคเลยนะ
สมัยนั้นย้อนยุคฮะ
ก็คือ
เจ้าประคุณสมเด็จปัจจุบันเป็นสมเด็จพระสังฆราชจุดเทียนชัยแล้วก็สมเด็จวัดพิชัยญาติมาดับเทียนชัย
พระพิชัยญาดาบเทียนชัยในตู้ที่เช่าวัตถุมงคลอ่ะนะรุ่นไหนที่มาเช่ามากที่สุดหลวงพ่อ
ส่วนใหญ่จะเป็นพระเมฆสิทธิ์
นี่ปางซ่อนหาใช่ไหม
ปางซ่อนหาฮะ
ที่ที่ญาติโยมเขาเช่าไปแล้วตกปั๊บแตกไปอย่างนี้เลยใช่ไหม
ตกก็ต้องแตกฮะข้างในเราไม่ได้ขาวจั๊วนะด้วยความที่ว่าประหลอดเนี่ยเขาจะไม่ยอมผสมกับกับโลหะอื่นนะในพระองค์เนี่ยจะมีสององค์
อ่า
องค์ใหญ่กับองค์เล็ก เดี๋ยวให้ให้ดูหน่อยว่าเป็น่ชุดจะเป็นคอลเลกชัน
เป็นชุดใช่ไหมอา
เขาก็อยากจะบอกว่าพระเมฆสิทธิ์ที่วัดอนงธรรมมีแค่สามองค์นี้พอสามองค์เนี่ยเขาก็อยากจะมีสะสมเป็นคอลเลกคอลเลกชัน
เป็นเซตนะหลวงพ่อ
เป็นเซตอ่ะเป็นเซตเลยนี่ฮะ
หลวงพ่ออันนี้ของผมเนี่ยนะเขียวปีเลยหลวงพ่อ
เขียวปีกแมลงทับของเฮียหวังจะเป็นปีกแมลงทับ
นี่ตั้ง ปีใหม่ไพ่เรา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 ให้บูชาเท่าไหร่กันครับ
ออกจากวัดคือหมื่นสอง
หมื่นสองชื่อกรรมการนะหมื่นสอง
หมื่นสองแล้วจะหาไม่มีอีกแล้ว
ก็วันนี้ก็ถือ เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมมารับคำอวยพรปีใหม่จากท่านรองเจ้าวาดนะครับ ตอนนี้ใครยังอยากจะเช่าวัตถุมงคลเพื่อที่จะมีปัจจัยมาบูรณะกุฏินะหลวงพ่อนะ
คณะสงฆ์ให้เปิดให้บูชาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเพื่อจะนำปัจจัยส่วนนี้ไปบูรณะ กุฏิสมเด็จ
ถือโอกาสมาเยี่ยมชม
วัตถุ
แล้วก็มากราบหลวงปู่หลวงปู่หลวงปู่ทับนะใจ
กราบหลวงปู่ด้วยอ๋อถ้าถ้าต้องมากราบหลวงปู่แล้วจะมีพลัง
ผมก็เลยถือโอกาสลา ท่านรองเจ้าวาดด้วยนะครับ แล้วก็จะมาเยี่ยมท่านบ่อยๆดีใจมากแล้ว
ได้เลยได้เลยด้วยความยินดี
กราบลาหลวงพี่ด้วยนะครับ
เจริญเจริญนะ
ครับครับขอบคุณนะครับ จบไปด้วยดีนะครับสำหรับคลิปคำอวยพรของท่านรองเจ้าวาดเนี่ยหมาเมืองอินนะครับ สิ่งที่ประทับใจมากคือว่าท่านแทนที่เราจะเช่าจากวัดท่านถือโอกาสมอบให้กับ เอฟ ซี เลย แล้วก็ท่านก็อยากทาง เอฟ ซี ร่วมสนุกด้วยโดยที่ถามถามว่าพระปิดตาเมฆสิทธิ์เนี่ยนะหลวงปู่เนี่ยท่านชื่ออะไร แล้วเราจะสุ่มแจกรางวัลหนึ่งร้อยแปดองค์ อีกอย่างหนึ่งคือว่าคลิปที่ก่อนหน้านั้นคือคลิปวัดหงส์เนี่ยนะของพระเจ้าตากเนี่ยซึ่งสระน้ำมนต์เนี่ยซึ่งพระยันยังพอมีเหลืออยู่บ้างนะฮะก็อยากจะให้พวกเราแสดงความคอมเมนต์เนี่ยนะสระน้ำมนต์เนี่ยนะของพระเจ้าตากเนี่ยท่านใช้สระน้ำมนต์เนี่ยไว้ทำอะไรเราก็จะแจกพยันเนี่ยนะทองทองทองคำเนี่ยให้แก่ เอฟ ซี ท่านนั้นๆเลยเผื่อ เอฟ ซี จะได้ทั้งสองเรื่องคือได้พระปิดตาเมฆสิทธิ์ก็ได้พยันวัดหงส์รัตนารามด้วยเช่นกันนะครับส่งคอมเมนต์มาเยอะนะเพื่อให้กำลังใจกับผมเพื่อจะสร้างคอนเทนต์ดีๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็คือขออวยพรให้ เอฟ ซี นะจงมีแต่สุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดสมความปรารถนาขอให้มีจิตเป็นพลังบวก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 ไอ้สิ่งที่ไม่ดี แคล้วคลาดปลอดภัยปิดตานะก็อย่ามองเห็น ปิดหูอย่าได้ยิน ปิดปากอย่าพูดแค่นี้ เราจะพูดแต่สิ่งที่ดีเห็นแต่ที่ดีและฟังแต่ที่ดี สุขสมบูรณ์ตลอดเวลาตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ